สวัสดีค่ะ นี่เมย์เองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ KAKKOii Studio ค่ะ วันนี้เมย์ก็มี Gundam มาแนะนำนะคะ ที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว นั่นก็คือเจ้าปู่ แต่เป็นเวอร์ชัน 3.0 GFT นะคะ มาดูรอบกล่องกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ไง เห็นกันไหม ด้านนี้ค่ะ ก็ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาดูว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อที่จะรู้ว่าจะทำสีแบบไหน เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะคะ อย่างแรกที่แตกต่างจากปู่เวอร์ชัน 3.0 ปกตินะคะ นี่ค่ะ ใบต่อเลยค่ะ ดูกันใกล้ๆค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นภาพของ Gundam ตัวจริง 1:1 ที่อยู่หน้าห้าง Diver City ที่ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนข้างในก็จะมีภาพของหุ่นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้สวยงามเลยทีเดียว ส่วนอย่างอื่นก็จะเป็นการต่อทั่วๆไปค่ะ ค่ะ เหมือนตัวอื่นๆ แล้วก็อย่างที่2ที่แตกต่างกับเวอร์ชัน 3.0 ธรรมดานะคะ ก็คือสติกเกอร์ใบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรูปของอามูโร่แล้วก็เด็กๆที่อยู่ในภาคแรกกันนะคะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ มาดูแผงกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง เริ่มจากแผงแรกเลยค่ะ แผง F2 ค่ะ แผง I ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะโครงในนะคะ H1 ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ขาวอมเทาค่ะ แผง J2 ค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อมาแผง H2 ขาวอมเทาเช่นกันค่ะ ต่อมาแผง G2 ค่ะ แผงสีขาวค่ะ G1 ค่ะ ก็จะเป็นแผงสีขาว แผงเกาะนอก แผง A ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ มีสีแดงด้วย ต่อมาเป็นแผงใหญ่เลยค่ะ แผง F1 ค่ะ จะมีลักษณะเป็นเกาะอย่างนี้ค่ะ แผง D นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นโล่กับอาวุธนะคะ แล้วก็นักบิน แผง J1 ค่ะ ก็ลักษณะเป็นอย่างนี้ แผง L นะคะ สีดำ แผง K นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะ น่าจะเป็นปืนบาซูก้าค่ะ แผง E นะคะ หลายสีเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีสวยมากๆ ชอบมากเลย สีสวยจริงอะ แผง B นะคะ แผงสีน้ำเงินค่ะ สีสวยมากตัวนี้ แผงของมือที่มีลักษณะนิ้วที่ขยับได้นะคะ ทุกนิ้ว แผง C นะคะ เป็นแผงใสค่ะ ก็เป็นพวกชิ้นตา ข้อต่อคออย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ มี PC แล้วก็ Beam Saber นะคะ ทีนี้เป็นเอฟเฟกต์ของ Beam แล้วนี่ก็เป็น PC ค่ะ สติกเกอร์ค่ะ ตัวนี้ให้สติกเกอร์แห้งมานะคะ คือไม่ใช่ decal นะ เป็นสติกเกอร์ที่ติดแล้วแปะเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ โดยคร่าวๆหุ่นตัวนี้ก็จะประมาณนี้ เราก็จะเอาเจ้าตัวนี้มาทำสีกันโดยอิงจากสีเดิมของมันนะคะ แต่เราจะทำสีแนว shading highlight โครงในเราจะทำเป็นสีเหล็กนะคะ เช่นพวกสีทอง สีทองแดง สี steel สี gunmetal หรือสีโครมต่างๆนะคะ ก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เมย์ก็จะมาต่อให้ดูนะคะ แล้วก็ตัดขัดให้ดูด้วย สิ่งที่จะใช้ในการต่อนะคะ นี่ค่ะครีมตัดโมเดลพลาสติกนะคะ เป็นอย่างนี้ มีดอาร์คไนนะคะ ฟองน้ำกระดาษทรายนะคะ ถ้าไม่มีฟองน้ำกระดาษทรายก็สามารถใช้กระดาษทรายน้ำจุ่มน้ำขัดแทนได้นะคะ ที่เมย์ใช้กระดาษทรายน้ำเนี่ย ก็เพราะว่าเมย์จะเอาตัวนี้มาทำสี เพราะว่าถ้าเกิดไม่ขัดด้วยกระดาษทรายน้ำเนี่ย เวลาพ่นสีลงไปปุ๊บ มันจะเห็นรอยตัดค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขัดให้เนียนก่อน ถึงจะพ่นสีแล้วออกมาเนียนสวยได้ค่ะ ก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ อย่าตัดใกล้ชิ้นงานนะคะ ให้เหลือเกรดไว้นิดหน่อยนะคะ ไม่งั้นมันจะกินเข้าไปในชิ้นงานได้ อันนี้เป็นชิ้นโล่นะคะ ที่มีต่ออยู่ นี่ออกมา1ชิ้น จำเอาไว้เสมอนะคะ อย่าตัดใกล้ชิ้นงาน ให้ตัดห่างๆค่ะ แล้วค่อยมาแต่งทีหลัง นี่ก็จะไม่ตัดติดเลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันจะกินเนื้อเราจะซ่อมยาก เป็นส่วนของโล่เจ้าตัวนี้ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ นั้นเราก็เอาครีมเนี่ยค่ะ มาเล็มอีกทีนึง อันนี้เป็นวิธีของเมย์ค่ะ แต่ละคนอาจจะมีวิธีในการตัดออกมาไม่เหมือนกัน ก็จะมาเล็มอีกทีนึง แต่เมย์จะตัดชิดเลยค่ะรอบนี้ ตัดชิดทุกชิ้นนะคะตอนนี้ แต่ตัดชิดก็ระวังว่าอย่าให้กินเนื้อนะคะ เดี๋ยวมันจะแหว่ง ตัวนี้สีสวยมากเลยชอบ พอเราตัด พวกเกรดออกหมดแล้ว มันก็จะมีแบบที่โผล่ๆที่เราตัดเข้าไปไม่ถึง เราก็จะใช้มีดอาร์คไนท์ในการเกลี่ยนะคะ ระวังนะคะ ค่อยๆเกลี่ยช้าๆ ให้ใบมีดมันขึ้นไปอะค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกินเนื้อ พอเรา เล็มเกจเสร็จมันก็ยังมีรอยอยู่รอยตัดที่เราตัดไว้อยู่ ทีนี้ไม่ใช้เป็นฟองน้ำทรายเบอร์ 240 ก็จุ่มน้ำแล้วก็ขัดวนนะคะ ขัด ไม่ต้องขัดแรงมากนะคะ พอเบอร์นี้เราลูบดูก็เริ่มเหมือนมันจะเนียนขึ้นแล้ว แต่มันก็ยังสากๆอยู่ เราก็จะไล่เบอร์เป็นเบอร์ 400 นะคะ ก็จุ่มน้ำเหมือนกัน แล้วก็ขัดบนต่อมเดิม ลองเอามือลูบดูว่ามันขรุขระไหม มันเรียบแล้วยัง ถ้ามันเรียบก็โอเคเป็นอันใช้ได้ค่ะ ก็ประมาณนี้ ก็ทำอย่างนี้กับทุกๆชิ้นนะคะ เนี่ยก็ ไอ้รอยที่เราตัดเอาไว้แล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็มาขัดอย่างนี้ เหมือนกับทุกๆชิ้น ค่ะ ในส่วนของโล่เมย์ก็ได้ตัดขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ นี่ ก็ไม่ได้ต่อแน่นนะคะ เพราะอย่างนี้ก็ต้องแงะอยู่ดี แล้วก็กับชิ้นส่วนอื่นเมย์ก็จะทำแบบนี้เหมือนกันก็คือตัดขัด แล้วก็วางใส่พวกกระปุกแยกสีแยกชิ้นส่วนเอาไว้ ก็จะทำเหมือนกับทุกชิ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าต่อดิบออกมาเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เมย์ก็ต่อตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่ไงเจ้าปู่ 3.0 GFT นะคะส่วนตัวคิดว่ามันออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ สวยเลยทีเดียว สีสันก็สวยมากๆด้วย คือพูดง่ายๆต่อดิบอะออกมาก็สวยแล้ว คือไม่ต้องทำสีก็ได้ คนที่ไม่สะดวกทำสีก็สามารถต่อดิบติดสติกเกอร์อะไรได้เลยค่ะ ตรงสีน้ำเงินมันก็จะแยกเป็น2โทนนะคะ จะเป็นน้ำเงินเข้มกับฟ้าอบม่วงค่ะ ส่วนตรงสีแดงมันก็จะแยกออกมาเป็นสีแดงสดกับสีชมพูตรงเอวตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนสีขาวก็จะมีสีเทาอ่อนแซมเข้ามาด้วย ซึ่งค่อนข้างแบบสวย คือมันสวยเลยทีเดียวแหละ ทรงมันก็จะเป็นทรงเหมือน ล้ำหน่อยๆ ไม่ถึงกับ origin เหมือนปู่ origin อย่างนั้นนะคะ คือทรงมันจะดูทันสมัยกว่า คือใครชอบก็สามารถซื้อได้เลย ต่อดิบก็สวยแล้วจริงๆ แล้วก็ตัวนี้ที่เห็นมันง่อยๆหน่อยคือเมย์ต่อไว้หลวมๆนะคะ เพราะว่า เมย์ต้องแกะมันไปทำสีอีก ก็ได้ทำการขัดอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ต่อให้ดูแบบว่าต่อดิบมันออกมาเป็นอย่างนี้นะ อะไรอย่างนี้ สติกเกอร์ก็ไม่ได้ติดนะคะ เพราะว่าต้องทำสี ส่วนเรื่องจุดขยับหัวก็หมุนได้ประมาณนี้นะคะ ได้ 360 องศาเลย นี่ แล้วก็มุมเงยนะคะ ก็เงยไม่ค่อยได้ค่ะ เงยได้แค่เท่านี้เอง ก็ก้มก็ติด คือมันน่าจะก้มได้กว่านี้แหละ แต่ว่ามันติดตรงช่วงอกค่ะ ส่วนแขนก็จะยกได้ประมาณนี้ คือยกได้สุดเลยค่ะ ถ้าไม่ติดกับเกาะบ่านะคะ ก็จะโยกได้สุดเลย แล้วก็งอนะคะ สามารถงอได้ อันนี้ก็เหมือนงอได้ประมาณนี้เองนะคะ เพราะว่าเหมือนมันติดเกาะอะไรสักอย่าง คือจะงอได้แค่ประมาณนี้ ส่วนนิ้วก็จะเป็นนิ้วที่ขยับได้ทุกนิ้วเลยนะคะ ส่วนช่วงลำตัวช่วงสะโพกของมันก็จะหมุนได้ คือจริงๆมันหมุนได้ 360 องศาเลยนะคะ แต่ว่ามันติดกระโปรงเนี่ยค่ะ ติดดีไซน์ติดกระโปรง ส่วนกระโปรงมันก็จะพับขึ้นพับลงได้ประมาณนี้นี่ค่ะ เป็นทั้งข้างหลังและข้างหน้าเลย แล้วก็ขาก็ยกได้ อย่างนี้เลย แต่ว่าข้อเสียของมันคือจอยขามันค่อนข้างสั้นก็เลยหลุดง่ายไปนิดนึงตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นข้อเสียค่ะ แล้วก็เข่าก็จะงอได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ อย่างนี้เลย คืองอได้สุดๆเลย ส่วนเท้าก็เหมือนมันมีแบบเนี่ยมันแยกได้3ส่วนเลย ก็คือเป็นเดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะ มันก็จะแยกได้3ส่วนอย่างนี้ จุดขยับค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวค่ะ ดีเลย แต่รู้สึกว่ามันแอบง่อยนิดนึงนะ เหมือนกับไม่ค่อยแข็งแรงอะหรือว่าคือยังไม่ได้เอาคอไฟเตอร์สวมลงไปในตัวมัน เพราะว่ายังไม่ได้ต่อให้ดู ก็จะให้ดูตัวหุ่นมันอย่างนี้ก่อนนะคะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ ส่วน backpack ก็นี่ก็ประมาณนี้ สวย ตัวนี้ใส่ไฟได้นะ ใครมีไฟก็ใส่เข้าไปได้ มันก็จะมีในใบต่อบอกไว้ว่าใส่ไฟอะไรยังไง โดยส่วนตัวก็ประทับใจค่ะ รวมๆมันสวยเลยแหละ ต่อดิบก็สวยแล้ว คือมีจะเอามาทำสีอีก จะอิงจากเนี่ยค่ะ สีเดิมของมันนั่นแหละ จะพ่นเป็นลักษณะของ shading หรือไฮไลท์ ข้อต่อพวกโครงในก็จะเป็นสีเหล็ก สีขาวบางจุดเมย์อาจจะให้มันเป็นสีเทาสลับกับขาวแซมๆกันให้มันดูเป็นแบบมีหลายๆสีขึ้นดูสวยขึ้น คลิปหน้าเมย์ก็คงจะเอาตัวนี้ไปทำสีให้ดูนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงสวยไหม หรือจะพังหรือเปล่า ก็ติดตามชมด้วยนะคะสำหรับ part นี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เมย์ก็ขอฝากเพจ KAKKOii Studio นะคะ แล้วก็ IG เมย์เองก็คือ muuyamayz นะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย